สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ MOST NEWS ค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คุณผู้ชมอยู่กับเราสองคนค่ะ ดิฉันณรดาก่อสุวรรณค่ะ
และดิฉันพนิดาอ่อนละออค่ะ
ศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้เรื่องราวในแวดวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะ หนึ่งชั่วโมงเต็มวันนี้ค่ะ มีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ เราจะเริ่มต้นช่วง Food INNOPOLIS วันนี้นะคะ สี่เรื่องราวค่ะ ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ จับมือร่วมกับทางสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะ หรือว่า พี ไอ เอ็ม นะคะจัดงานดีๆเกิดขึ้นนั่นก็คืองานนวัตกรรมไทยจีน เพื่อเป็นการนำเสนอผลงานการวิจัย แล้วก็เตรียมความพร้อมในการที่จะเปิดสำนักงานที่ปรึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ณ กรุงปักกิ่งค่ะ รวมไปถึงนะคะทางสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติค่ะ ร่วมกับทางกสทช.นะคะ หรือว่าสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติค่ะ ได้มีการออกมาแถลงการผลการสำรวจมูลค่าตลาดการสื่อสารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะทางด้านของศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ค่ะหรือว่า ทีเซล นะคะได้มีการเตรียมความร่วมมือกันค่ะกับประเทศฝรั่งเศสในการพัฒนาเครื่องสำอางค่ะพร้อมกันนี้นะคะยังได้มีการเชิญชวนนะคะเอกชนของทางด้านจากประเทศฝรั่งเศสค่ะในการลงทุนเศรษฐกิจพิเศษของประเทศไทยนั่นเองค่ะและนอกจากนี้ค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะจากทางด้านของสวทชค่ะหรือว่าสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติได้ร่วมมือกันกับสสสนะคะหรือว่าสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพค่ะและภาคีเครือข่ายนะคะสนับสนุนเวทีนวัตกรรมสร้างสรรค์สังคมสี่ทีมสุดท้ายค่ะที่ได้คว้าทุนการศึกษานะคะกว่าครึ่งล้านบาทค่ะ
หลากหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามกันได้ในช่วงนี้กับ Food INNOPOLIS ค่ะเริ่มต้นด้วยความร่วมมือของสองหน่วยงานนะคะ เมื่อทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ร่วมกับศูนย์อาเซียนจีนศึกษาสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์หรือว่า พี ไอ เอ็ม นะคะ จัดงานนิทรรศการและก็งานสัมมนาดีๆเกิดขึ้นค่ะ กับงานที่มีชื่อว่าไทยจีนสี่ทศวรรษ และงานความสัมพันธ์จากการค้าและวัฒนธรรมสู่เทคโนโลยีและนวัตกรรมค่ะ โดยภายในงานนี้นะคะ มีคุณสมชายเทียมบุญประเสริฐรองปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ให้เกียรติเป็นประธานในงานนี้ค่ะ พร้อมด้วย Professor ดอกเตอร์ถังชีมินค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์อาเซียนจีนศึกษาสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์งานนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการนำเสนอผลการวิจัยโครงการจัดทำข้อเสนอแนะยุทธศาสตร์การดำเนินงาน เพื่อจะเตรียมความพร้อมในการจัดตั้งสำนักงานที่ปรึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีณกรุงปักกิ่งประเทศจีนค่ะ คุณสมชายเทียมบุญประเสริฐรองปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้กล่าวว่า อันดับแรกทรงเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เปรียบเสมือนทูตที่ได้สานสัมพันธ์กับทางการจีนมาอย่างยาวนาน และทรงเป็นผู้บุกเบิกทางความสัมพันธ์ต่างๆ โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยี นับได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้เปิดความสัมพันธ์เช่นนี้ในขณะเดียวกันจึงอยากจะเรียนให้ทราบว่าในช่วงหลังที่ผ่านมานี้ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เป็นที่กล่าวถึงอย่างมาก และเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ประเทศเจริญก้าวหน้า ประชาชนมีความเป็นดีอยู่ดี ดังคำกล่าวที่ว่า ก้าวพ้นกับดักแห่งความยากจน ทั้งนี้สำนักงานที่ปรึกษาทางด้านเทคโนโลยีถือไม่ใช่เรื่องใหม่ เนื่องจากปัจจุบันมีสำนักงานดังกล่าวแล้วอยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซี สาธารณรัฐอเมริกา กรุงบรัสเซลในทวีปยุโรป และยังเคยมีสำนักงานตั้งอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น แต่จากสถานการณ์ทางการเงินในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จึงทำให้ต้องปิดทำการชั่วคราวมาจบจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้คุณสมชายยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าสำหรับในภูมิภาคเอเชียนั้นพบว่าจีนเองพร้อมที่จะเปิดกว้างในความสัมพันธ์ทางด้านวิทยาศาสตร์ และกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเองก็ได้เล็งเห็นถึงความสัมพันธ์ดังกล่าว จึงเป็นที่มาของโครงการที่จะมาศึกษาในการจัดทำข้อเสนอแนะ ศึกษาในด้านต่างๆ และศึกษาหน่วยงานที่เป็นหลักสำคัญทางด้านวิทยาศาสตร์ในประเทศจีน เพื่อที่จะนำไปสู่เป้าหมายในการสร้างความร่วมมือกันระหว่างไทยและจีน ซึ่งในปัจจุบันนั้นจะต้องมีการขยายเพิ่มขึ้นไปอีกในอนาคตค่ะ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะภายในงานค่ะก็มีตัวแทนนะคะทั้งทางฝ่ายประเทศไทยรวมถึงฝ่ายประเทศจีนค่ะในการเข้าร่วมจัดนิทรรศการกันอย่างคับคั่งค่ะไม่ว่าจะเป็นในทางด้านของสำนักงานนะคะปลัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะหรือว่าไบโอเทคบริษัทผลิตรถไฟความเร็วสูงรายใหญ่ของประเทศจีนนะคะผู้ดำเนินโครงการนิคมอุตสาหกรรมไทยจีนที่จังหวัดระยองค่ะรวมถึงบริษัทชั้นนำนะคะด้านสินค้าเทคโนโลยีและนวัตกรรมของจีนโดยบรรยากาศภายในงานนะคะก็มีทั้งนักวิจัยนะคะนักเรียนนักศึกษาและก็ผู้ที่สนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะกับทางด้านของศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ค่ะหรือว่า ทีเซล กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะได้จัดงานนะคะลงนามความร่วมมือ Cosmetic Valley ค่ะจากสาธารณรัฐฝรั่งเศสเพื่อเป็นการร่วมกันพัฒนานะคะมาตรฐานของเครื่องสำอางรองรับนโยบายเศรษฐกิจพิเศษรวมถึงประเทศในกลุ่มอาเซียนค่ะ ดรนเรศ ดำรงชัยผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์หรือว่า ทีเซล ได้กล่าวถึงที่มาของการลงนามในครั้งนี้ว่าเมื่อเร็วๆนี้ ทีเซล ได้เข้าเยี่ยมชม Cosmetic Valley ที่เมืองชาร์ตสาธารณรัฐฝรั่งเศสและได้หารือถึงแนวทางความร่วมมือในด้านอุตสาหกรรมความงามในอนาคตโดย ทีเซล ได้นำเสนอโครงการ Cosmetic Innovation and Trade Zone ในเขตเศรษฐกิจพิเศษของไทย โดยมุ่งเน้นให้ Cosmetic Valley ร่วมมือพัฒนาสารสกัดจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัย และการทดสอบประสิทธิภาพเครื่องสำอางสำหรับผู้ใช้ชาวเอเชีย ควบคู่กับการยกมาตรฐานผลิตภัณฑ์ เอส เอ็ม อี รวมทั้งมีการพัฒนาโครงการวิจัยด้านเครื่องสำอาง ระหว่างประเทศฝรั่งเศสและประเทศไทย และในอนาคตจะร่วมกันพัฒนาบุคลากร และขยายสู่เครือข่ายทั่วประเทศ เรามีเสียงสัมภาษณ์ค่ะของท่านดรนเรศดำรงชัย ผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์หรือ ทีเซล ค่ะ
ความร่วมมือนี้เนี่ยมีการพูดคุยกันมาตั้งแต่ปีที่แล้ว โดยที่เราได้พาทีมของนักวิจัย แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในแวดวงของการวิจัยและพัฒนาเกี่ยวกับเครื่องสำอาง ไปพูดคุยกับทาง Cosmetic Valley ของฝรั่งเศส เราพบว่ามีความสนใจร่วมกันอยู่ โดยเฉพาะประเด็นของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ที่จะนำมาใช้ในในผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ซึ่งทางฝรั่งเศสจริงๆแล้วจุดแข็งของเขา ในหลายๆเรื่องเนี่ยเรื่องที่เขาโดดเด่นก็จะมีเรื่องน้ำหอม นะครับ แต่เรื่องอื่นก็แน่นอนอยู่แล้วการทำ branding การทำ packaging marketing เขาก็จะเก่ง อย่างไรก็ตามในการจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ธรรมชาติออกสู่การเข้าเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีโน้ตฮาว การมีโน้ตฮาวเนี่ยมันสามารถจะทำร่วมมือกันได้ เราก็เลย ได้พูดคุยกัน แล้วก็ เกิดความตกลงกันว่าจะทำเป็นข้อตกลงความร่วมมือนะบันทึกความเข้าใจร่วมมือกันก็ก็เป็นที่มาของการลงนามความร่วมมือกันในวันนี้ครับ ผมคิดว่าวันนี้หลังจากที่ลงนามไปแล้วเนี่ย ในเดือนตุลาคมนี้ เนื่องจากที่ฝรั่งเศสจะมีงานใหญ่ก็คือว่า Cosmetic สามร้อยหกสิบ เราก็คงจะพูดคุยกันว่าให้เขาเปิดเงื่อนไขพิเศษที่เอื้อให้เอกชนไทยสามารถที่จะเข้าร่วมงาน business matching การจับคู่ทางธุรกิจ ในในครั้งนี้เนี่ยนะครับที่จะจัดขึ้นที่ฝรั่งเศสเนี่ยเปิดโอกาสให้กับทางประเทศไทย ได้ได้มีเงื่อนไขที่เอื้อต่อการเข้าร่วมได้มากขึ้น
อย่างไรก็ตามค่ะ ทั้งสองหน่วยงานนะคะ ก็นอกจากจะเป็นการพัฒนาเรื่องของมาตรฐานของเครื่องสำอางแล้วนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้มีการดึงเอาภาคเอกชน ทางด้านของเครื่องสำอางค่ะ จากประเทศฝรั่งเศส มาร่วมลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษของไทย นอกจากนี้ค่ะก็ยังสามารถที่จะพัฒนาไปสู่การวิจัยนะคะ ร่วมกันในอนาคต จึงได้มีการสรุปกันว่าจะเริ่มต้นความร่วมมือด้วยการลงนามนะคะ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันระหว่าง Cosmetic Valley กับ ทีเซล ในต้นปีหน้านั่นเองค่ะ
ได้ยินข่าวแบบนี้แล้วหนุ่มๆสาวๆที่รักและชื่นชอบในเรื่องของความสวยความงามนะคะน่าจะยิ้มแล้วก็เตรียมความพร้อมที่อยากจะเห็นความสำเร็จของความร่วมมือกันในครั้งนี้ระหว่างไทยและฝรั่งเศสนะคะโดยเฉพาะในเรื่องราวของงานวิจัยทางด้านเครื่องสำอางร่วมกันระหว่างสองชาติซึ่งแน่นอนเมื่อเราพูดถึงประเทศฝรั่งเศสนั้นถือว่าเป็นหนึ่งประเทศชั้นนำในเรื่องของวิวัฒนาการทางด้านความงามโดยเฉพาะและถ้าหากว่ามีการดึงองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมและก็เรื่องราวของสมุนไพรไทยที่ถือว่าเป็น มวยชิ้นเอกของประเทศไทยนำมาพัฒนาต่อยอดรวมกันได้
ค่ะ
อาจจะเป็นสินค้าที่เรียกว่าสามารถส่งออกไปขายอย่างต่างแดนได้นะคะ คงจะต้องร่วมกันติดตามความสำเร็จจากความก้าวหน้า ในการลงนามความร่วมมือด้วยกันในครั้งนี้ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจที่เป็นการลงนามความร่วมมือด้วยกัน แล้วก็ทำงานร่วมกันนะคะ เมื่อทางสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติค่ะร่วมกับทางสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติภายใต้การทำงานของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ มีการเปิดเผยผลสำรวจมูลค่าตลาดการสื่อสารค่ะ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นอกจากนี้ก็มีการประมาณการกันนะคะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทิศทางของการตลาดทางด้านการสื่อสารนั้นจะเป็นอย่างไร ซึ่งผลปรากฏพบว่าจากอานิสงส์ของ สี่จี ค่ะ แล้วก็เรื่องของนโยบายเศรษฐกิจดิจิทัลของภาครัฐนั้น ณ เวลานี้ดันให้การเข้าถึงการบริการการสื่อสารทางด้านความเร็วสูงมีเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการใช้งาน Data มี ลักษณะของการเจริญเติบโตที่ดีนะคะ ในขณะที่ตลาดอุปกรณ์โทรศัพท์ใช้สายแบบดั้งเดิม รวมถึงโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบฟีเจอร์โฟนนั้น ตอนนี้สถานการณ์เรียกว่าส่อแววที่จะไม่สามารถดำเนินธุรกิจต่อได้ค่ะ ส่วนทางด้านสภาวะเศรษฐกิจนั้นยังถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญ ที่อาจจะทำให้มูลค่าทางการตลาดนั้นมีการพลาดเป้าเกิดขึ้นค่ะ ดร.กสิติธร ภูพราดัย ผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสฝ่ายวิจัยนโยบายสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช ได้เปิดเผยว่า จากผลการสำรวจมูลค่าตลาดสื่อสารในครั้งนี้ สวทช ได้รับการสนับสนุนจากทางสำนักงานกสทช และหน่วยงานพันธมิตรที่เกี่ยวข้อง ซึ่งได้แก่ สมาคมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศไทย สมาคมโทรคมนาคมในพระบรมราชูปถัมภ์ และสมาคมเคเบิลลิงก์ไทย โดยเริ่มจัดเก็บข้อมูลระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยจะเน้นเรื่องของการสัมภาษณ์เชิงลึกจากผู้ประกอบการรายสำคัญในอุตสาหกรรม แล้วนำมาประมวลผลร่วมกับข้อมูลทุติยภูมิอื่นๆ รวมไปถึงการจัดการประชุมระดมความคิดเห็น เพื่อตรวจทานความถูกต้องของข้อมูลเมื่อปลายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา โดยการสำรวจมูลค่าตลาดการสื่อสารในปีนี้นับได้ว่าเป็นปีที่สอง ที่ได้มีการรับการสนับสนุนจากทางสำนักงานกสทช ตามระยะเวลาโครงการสำรวจข้อมูลอินเทอร์เน็ต และศึกษามูลค่าตลาดการสื่อสารของประเทศไทย สาม ปี นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
Key Success ของการหามูลค่าสำรวจตลาดเนี่ยนะครับคือการหาทิศทางแนวโน้มของตลาด เพราะข้อมูลที่นำไปใช้เนี่ยนำไปใช้เป็นข้อมูลดิบในการช่วยในการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นต่อให้มูลค่าโทษนะฮะมันจะ ห้าแสนเก้าหรือมันจะ หกแสน หรือ หกแสนหนึ่ง เนี่ยนัยยะที่แท้จริงไม่ได้อยู่ตรงนั้นนัยยะที่แท้จริงคือเรากำลังจะฟันธงว่า ห้าสิบเก้า เอฟ ก็คือ forecast เนี่ยจะโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนก็ดีหน่วยงานก็ดี การวางแผนงานของแต่ละหน่วยงานก็ดีเนี่ยควรจะเอาตัวเลขนี้ไปดู เช่นผมยกตัวอย่างอันนึงที่เห็นภาพชัด ผมว่าผมทำธุรกิจแฟก ผมควรจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่ามันทรงมันทรุด แล้วเราควรจะขยับไปทำอย่างอื่น หรือหากลยุทธ์อื่นในการอยู่รอดในการทำธุรกิจ เพราะนี่คือมูลค่าตลาดที่เราอยากจะ survive อยากจะอยู่รอดนะฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นการนำข้อมูลไปใช้อย่างเหมาะสมครับ
และทั้งนี้นะคะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ก็พบว่าภาคครัวเรือนนั้นยังถือว่าเป็นกลุ่มผู้ใช้จ่ายหลักในตลาดการสื่อสาร โดยมีสัดส่วนการใช้จ่ายอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อมูลค่าตลาดสื่อสารภาพรวม ซึ่งสัดส่วนดังกล่าวนะคะก็มีทิศทางที่ลดลงจากปีที่ผ่านมาค่ะ โดยจะสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการใช้จ่ายกลุ่มครัวเรือนที่ลดลง ประกอบกับระดับราคาของผลิตภัณฑ์ แล้วก็บริการมีแนวโน้มที่ลดลงจากการแข่งขันกันทางด้านราคา จึงส่งผลต่อสัดส่วนการใช้จ่ายในภาคครัวเรือน ในขณะที่ภาคธุรกิจเองนะคะ ทั้งฝั่งเอกชนและก็ของภาครัฐค่ะ มีสัดส่วนในการใช้จ่ายอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่มีอัตราเพิ่มขึ้น โดยส่วนใหญ่นั้นเกิดขึ้นจากการพัฒนาโครงข่ายการให้บริการของผู้ให้บริการโทรคมนาคม และอีกส่วนที่สำคัญ นั่นก็คือเรื่องของการลงทุนปรับเปลี่ยน และยกระดับการใช้เทคโนโลยีในองค์กรที่เริ่มจะมีให้เห็นอยู่บ้าง ถึงแม้ว่าเรื่องของการทำธุรกิจนั้นจะยากลำบากในสภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวก็ตาม อย่างไรก็ตามค่ะ แม้ว่าผลการสำรวจมูลค่าตลาดการสื่อสารของไทยนั้น แนวโน้มยังดูว่าเจริญเติบโตได้ดี แต่แนวโน้มของการทำรายได้จากการให้บริการในลักษณะและรูปแบบเดิมๆ ซึ่งผู้ให้บริการโทรคมนาคมนั้น จะต้องให้บริการที่เข้ากับการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปให้มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการบริการทางด้าน โอ ที ที หรือว่าระบบการชำระเงินผ่านเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ เพื่อที่จะทำการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเครือข่าย และรวมไปถึงภาคธุรกิจอื่นๆ ไม่สามารถที่จะละเลยต่อการพัฒนางานบริการผ่านระบบดิจิทัลได้ค่ะ
ค่ะซึ่งสาเหตุหลักๆเลยนะคะก็เป็นเพราะว่าแนวโน้มค่ะของกลุ่มธุรกิจเกิดใหม่นะคะอย่าง Tech Startup เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะคะในชีวิตประจำวันค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ FinTech นะคะในภาคของการบริการทางด้านของการเงินรวมถึงสิ่งสำคัญค่ะในสังคมนะคะในสังคมยุคดิจิทัลแบบนี้ค่ะก็คือการที่ต้องการจะให้ประชาชนสามารถที่จะนำเอาเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้มากที่สุดมากกว่าการเสพเพียงเพราะว่าเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องค่ะทางด้านของเขตอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ประเทศไทยนะคะหรือว่าซอฟต์แวร์พาร์คค่ะสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือว่าสวทชกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะได้ร่วมมือกันกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพนะคะหรือว่าสสสค่ะและภาคีเครือข่ายได้มีการจัดพิธีมอบทุนนะคะให้กับผู้ที่เข้าร่วมโครงการบ่มเพาะนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อสร้างสรรค์สังคมเพื่อรับทุนสนับสนุนค่ะมูลค่ารวมกว่า ห้าแสน บาทด้วยกันสำหรับนำไปพัฒนาต่อยอดสู่ผลิตภัณฑ์ที่จะสามารถใช้งานได้จริงค่ะ คุณสุวิภาวรรณสาทบผู้ช่วยผู้อำนวยการ สวทช หรือสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ได้ออกมาเปิดเผยว่า สวทช รวมถึง สสส หรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ โดยการสนับสนุนของตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ บริษัท Microsoft ประเทศไทยจำกัด และสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้ร่วมกันจัดทำโครงการบ่มเพาะนวัตกรรม เทคโนโลยีเพื่อสร้างสรรค์สังคม เป็นการบ่มเพาะนวัตกรรม พร้อมทั้งสร้างความตระหนักให้กับเยาวชนถึงปัญหาสังคม และกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมอย่างสร้างสรรค์ รวมทั้งมีการส่งเสริมนะคะ แล้วก็การพัฒนาศักยภาพเยาวชน ให้สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีได้อย่างสร้างสรรค์ และการสร้างนวัตกรรม เทคโนโลยีเพื่อตอบโจทย์ปัญหาสังคม ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการสร้างสตาร์ทอัพในด้านของ Social Enterprise ที่มีการนำเอาเทคโนโลยีเป็นฐานในการประยุกต์ใช้กับการแก้ไขปัญหาสังคมมากยิ่งขึ้น โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการค่ะที่มีไอเดียดีๆนะคะหลากหลายด้าน ทั้งทางด้านของการช่วยเหลือผู้สูงอายุ การป้องกันปัญหาทางด้านของสุขภาพจิตค่ะ การเพิ่มประสิทธิภาพทางด้านของการออกกำลังกาย การวัดพฤติกรรม การขับขี่รถยนต์ รถโดยสารแบบเรียลไทม์ การให้ความช่วยเหลือผู้เดินทางโดยเฉพาะในกลุ่มของสตรี เพื่อเป็นการป้องกันทางด้านของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินการส่งเสริมการจัดการขยะอัจฉริยะในมหาวิทยาลัย หรือแม้กระทั่งสมุดวัคซีนประจำตัวในมือถือค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ผู้เข้าร่วมโครงการค่ะ ก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และได้มีการนำเสนอออกมาเป็นผลิตภัณฑ์เทคโนโลยี รวมถึงแอปพลิเคชันนะคะ ให้ประชาชนในสังคม สามารถใช้เทคโนโลยีได้อย่างสะดวก รวมถึงมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ในการที่จะป้องกันและก็แก้ไขปัญหาสังคมในปัจจุบันค่ะ
เรียกได้ว่าพิธีมอบทุนในครั้งนี้จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็สร้างความหวังครั้งใหม่ให้กับคนที่รอชิ้นงานจากงานวิจัยงานนวัตกรรมดีๆให้เกิดขึ้น กับโครงการบ่มเพาะนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อสร้างสรรค์สังคม เพื่อรับทุนสนับสนุนมูลค่ารวมกว่า ห้าแสน บาท แน่นอนค่ะว่าทุกวันนี้ประเทศไทยของเราโลกเราใบนี้เจริญและก็เดินก้าวหน้าไปด้วยเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมโดยเฉพาะ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่จะต้องไม่ลืมนั่นก็คือเรื่องของมนุษยธรรม จะทำอย่างไรให้งานวิทยาศาสตร์ต่างๆเหล่านี้กลับมาช่วยเหลือสังคมได้มากที่สุด การให้พิธีมอบทุนในครั้งนี้ถือว่าเป็นอีกโครงการดีๆที่ตอบโจทย์ที่อยากจะปลูกฝังส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของเยาวชน ให้รู้จักใช้เทคโนโลยีได้อย่างสร้างสรรค์ แล้วก็ร่วมกันสร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อที่จะตอบโจทย์ปัญหาสังคม ซึ่งนี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของโครงการนี้ค่ะ นี่คือสี่เรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงของ Food Innopolis นะคะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงของ Science Economy for เอส เอ็ม อี and โอ ท็อป สักครู่ค่ะ